สวัสดีครับ คืนวันศุกร์ที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลย นะครับ มาอีกแล้วนะครับ ผมมา อัปเดตน้องหอยเชอรี่ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เราแอบมาส่องน้องหอยเชอรี่ตอนกลางคืนนะครับ ว่าเขาอยู่ยังไงนะครับ สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมฝนตกแรงมากเลยนะครับผม ทำให้ นะครับน้ำ ระดับน้ำมันสูงขึ้นเลยนะครับ ต้อง เมื่อเช้าต้องใช้เครื่อง ปั๊มน้ำสูบน้ำออกนะครับผม วันนี้ก็เลย มาอัปเดตให้ทุกท่านชมว่าภายในบ่อนะครับ อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ ผมก็ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักก็มาไข่แล้วนะครับ ผมก็นี่หนึ่งรังนะครับ ผมนี่อีก หนึ่งรังนะครับ ผมแล้วก็ ขอบบ่อฝั่งนั้นอีกหนึ่งรังนะครับ ผม แล้วก็นี่เลยครับไฮไลท์เลยครับนี่ ยาวมากเลยนะครับ ใหญ่ยาวนะครับนี่ อยู่ ท่อของ อ่าน้ำ เสียนะครับผม แล้วก็อันนี้เห็นมานะครับ นี่ครับวันนี้ก็มาเริ่มไข่อยู่นี่หนึ่งตัวนะครับผม ผมเพิ่งปล่อยได้ประมาณ เกือบสิบวันแล้วนะครับ ผมปล่อยลงวงบ่อซีเมนต์นะครับ ก่อนหน้านี้ผม เลี้ยงน้องหอยเชอรี่ในกล่องพลาสติกนะครับ ผมที่ทุกท่านได้รับชมกันไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ได้ทำการขยายโดยการทำ วงบ่อปูนซีเมนต์นะครับ ผมซึ่ง ทำไว้เลี้ยงน้องหอยเชอรี่นะครับ ผมทั้งหมดหกบ่อนี่นะครับ ผมตั้งแต่บ่อแรกตรงนู้นนะครับ ผม แล้วก็ได้นำน้องเชอรี่มาปล่อยนะครับ เป็นวัยรุ่นนะครับอายุประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับพอปล่อยได้ประมาณ จะครบสิบวันแล้วนะครับ นี่ก็น้องก็เริ่มไข่แล้วนะครับ ในชุดของพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก่อนหน้านี้ยังจะเรียกว่าเป็นวัยรุ่นนะครับแต่พอตอนนี้เขาเริ่มไข่แล้วก็คงเป็นเรียกเป็นไซส์เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับนี่ แอบถ่ายตอนดึกๆให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม สำหรับอาหารที่ให้ในบ่อน้องเชอรี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของจอกกุหลาบนี่นะครับ ผมแล้วก็ แหนแดงแหนเป็ดนะครับ ก็ จะเริ่มกินเก่งนะครับ ก็จะเริ่มร่อยหรอไปแล้วนะครับ ผม มีพืชน้ำบ้างนะครับ ที่ใส่ไว้ให้น้อง ผมพยายามจำลองนะครับ ให้เหมือนธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ผมเท่าที่จะทำได้นะครับ ผมถึงแม้ว่าเลี้ยงในวงบ่อปูนซีเมนต์นะครับ แต่ว่า อยากให้เขาใช้ชีวิตเหมือนที่อยู่กับธรรมชาติเลยนะครับ ผม อันนี้เป็นบ่อวัยรุ่น ที่กลายเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกบ่อหนึ่งนะคือเป็นบ่อ วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นของจริงเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เขายังเป็น ไซส์เด็กอยู่เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เขาโตขึ้นแล้วนะครับ เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับ ผมอีกประมาณสองเดือนก็น่าจะไข่นะครับ นี่นะครับ น้องหอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับผม น้องเขาจะกินอาหารตลอดเวลานะครับผม ใช้ชีวิตกินอาหารตลอดเวลาแล้วก็ช่วงกลางคืนก็จะออกมาไข่นะครับ อย่างเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากเลยนะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับแถวเขตลาดกระบังของเรานะครับผมตก แรงตกหนักตลอดทั้งคืนเลยนะครับผม ก็จะทำให้ น้องออกมาไข่นะครับผม แต่ตัวไม่เท่ากันนะครับผมมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับปะปนกันนะครับ แต่ไซส์นี้ผมคัดเป็นไซส์วัยรุ่นนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับผมตกลงมาในใส่ในบ่อหอยเชอรี่ด้วยนะครับ ก็ถามว่ามีตายไหมก็เมื่อเช้านี้เจอตัวดินหนึ่งตัวนะครับผม ตายหนึ่งตัวอาจจะน็อกน้ำหรืออะไรก็ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ส่วนอีกบ่อหนึ่งนะครับผมเป็นบ่อฟักไข่นะครับ น้องหอยเชอรี่สีทองนะครับ เปลือกสีโกโก้นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมกันว่าผมปล่อยไว้ประมาณ สามวันแล้วนะครับ ก็เริ่ม เห็นเห็นน้องให้เห็นแล้วบ้างแล้วนะครับนี่ จะอยู่ในส่วนไหนนะเดี๋ยวหาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ น้องเขายังตัวยังเล็กอยู่นะครับนี่ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับตัวนี้ นี่นะครับ น้องเขาจะเกาะอยู่ตามขอบบ่อนะครับ อันนี้ก็ยัง ฟักไม่หมดนะครับ ก็ทยอยฟัก พอฟักแล้วเขาตกลงไป บ่อเองนะครับผม เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับพอ ปล่อยไว้ในบ่อฟักได้ประมาณ สองวันนะครับฝนตกแรงมากเลยนะครับ จะมาดูกันว่าจะรอดกี่ชีวิตนะครับ ยังไม่มีให้ทุกท่านเห็นรับชมเท่าไหร่นะครับผม ส่วนบ่อนั้นผมเตรียมไว้ ฟักนะครับน้องหอยเชอรี่ สีทองนะครับเปลือกสีทอง เดี๋ยวก็จะมา อัปเดตให้ทุกท่านได้ชมต่อไปนะครับส่วนสองบ่อนั้นตอนนี้ผมเก็บไว้เป็น ในส่วนของ เก็บพืชน้ำไว้ให้น้อง หอยเชอรี่นะครับ สำหรับคืนนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับผม กดกระดิ่งนะครับคุณจะไม่พลาดการแจ้งเตือนหลังจากที่ดาวดินถิ่นเมืองเลยได้โพสต์คลิปใหม่ๆลงนะครับผม ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับที่มีให้ ดาวดินตลอดเรื่อยมานะครับผม สามารถให้คำแนะนำได้นะครับผมใครมีประสบการณ์ในการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับผม ซึ่งอันที่ทุกท่านได้รับชมเป็นการเลี้ยงในแบบฉบับนะครับ ของดาวดินถิ่นเมืองเลยเองนะครับผมแล้วก็อาจารย์หลายๆท่านได้แชร์ประสบการณ์นะครับผมแล้วก็ปรับประยุกต์ใช้นะครับใน การเลี้ยงของดาวดินถิ่นเมืองเลยครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ